สื่อสารที่ดีต้องตอบโจทย์จึงจะโดนใจ คุณต้องวิเคราะห์หา pain point ผู้ฟังก่อนเสมอ ถ้าคุณไม่วิเคราะห์ผู้ฟังนะคุณก็พูดไปตามที่คุณอยากพูดนะ ถ้ามันฟลุกโดนก็คือโดน แต่โอกาสโดนน่ะ1 หรือ 2% เท่านั้นนะ ผมยกตัวอย่างตรงนี้นะ ผู้ชายเนี่ย เขาจะมองผู้หญิงเนี่ย 10% มองที่หน้า 10% มองที่ต้นขา 80% มองที่หน้าอก pain point ของผู้ชายก็คือ มองหน้าอกนึกออกไหมอ้าวแล้วคิดว่าผู้หญิงเขามองไง ผู้ชายมองผู้หญิงแบบนี้ 80% ที่หน้าอก ผู้หญิงมองผู้ชายแบบไหน
อ๋อที่ ข้างล่าง
ผู้หญิงมองผู้ชายไหน อันนี้เราเริ่มวิเคราะห์นะ นี่
ผู้หญิง
ผมจะบอกให้ว่า ผลสรุป การวิจัยออกมาว่า 80% มองเป๋าตังครับ
บอกก็ถูก
คือมันก็ slope มาเดียวกันนะ แต่มันเป็นเป๋าตัง อันนี้มองที่ต้นขา นี่มองมีตังหรือเปล่า เพราะจุดที่จะคุยผู้หญิงก็ต้องรู้นะ ไม่จำเป็นต้องหล่อ ขอให้รวย จริงไหมจริงไหมจริงไหม เอาโอเค อันนี้เป็นเรื่องของการว่า เราต้องศึกษาวัฒนธรรมผู้ฟัง ผู้ฟังคนพูดต่อเราอ่ะ ในทั่วโลกเนี่ยจะมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน มีนิสัยที่เหมือนกัน เอาผมยกตัวอย่างนี้มาเลย บางคนเนี่ยเริ่มคุยที่ปัญหาจะจบด้วยปัญหา ได้จบด้วยการแก้ปัญหา มีปัญหาอะไรมาคุยกันจบด้วยการแก้ปัญหา บางคนยิ่งคุยปัญหายิ่งมาก มาหาทางแก้ปัญหาแต่มันก็มีปัญหาเพิ่ม มีปัญหาเพิ่ม ยิ่งคุยยิ่งมีปัญหาเพิ่ม จบที่มีปัญหาโคตรเยอะ บางคนเป็นอย่างนี้จริงๆ มีใครเป็นอย่างนี้บ้าง รู้สึกว่าเคลียร์ไงก็ไม่จบ ยิ่งเคลียร์ยิ่งอะไรนะ downline เราอะยิ่งเคลียร์ปัญหาเยอะ ยิ่งเคลียร์ปัญหาเยอะ upline กูไม่น่าเคลียร์เลย ที่แรกไม่มีปัญหาเดียว เคลียร์ไปเคลียร์มามี10ปัญหา โอ้ย <laughs> งั้นอย่าไปเคลียร์นึกออกไหม
เคลียร์ไปเลย
บางคนเนี่ยเริ่มคุยที่ปัญหาจบด้วยเรื่องไร้สาระ เลอะเทอะไปเลยอะไรก็ไม่รู้ แล้ว คนไทยล่ะ เมื่อมีปัญหาเป็นไง ผมยกตัวอย่างนี้นะ
โวยวาย
สมัยก่อนตอนผมอยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังรับราชการเนี่ย ผมก็ทำงานกับมีคนมาดูงานเนี่ยก็อย่าง ญี่ปุ่นบ้าง อิสราเอลบ้าง เอาญี่ปุ่นแล้วกันนะ อยู่ดีเขาก็บอกว่าวันเสาร์เนี่ยเขาจะมาฟังบรรยาย ก็ จะมาฟังบรรยายสรุปผมก็เตรียม powerpoint แปลจากไทยเป็นอังกฤษนั่งแปลอยู่ พอวันเสาร์เข้ามาปุ๊บ ไอห้องประชุมของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เข้าไปปุ๊บ ผมก็เดินตามเข้าไป ปรากฏว่าเก้าอี้ไม่พอ คือเราไม่รู้ว่าเขามากี่คน แต่มันก็มีเก้าอี้กองอยู่ข้างหลังอีกกองหนึ่งที่ไปตั้งซ้อนอยู่ เจ้านายผมคนไทย เจ้านายผมคนไทยโผล่มาปุ๊บ ใครเอาเก้าอี้ไปไว้ข้างหลัง
ก็นัดปรึกษา upline
ไอ้ญี่ปุ่นนะ มันไม่ได้สนใจนะบอกนั่นไงเก้าอี้มันก็หยิบมาตั้ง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 เรียง คนไทยครับ เริ่มที่ใครทำอ่ะ ใครผิด แต่ไม่หาวิธีการแก้ไข ไม่ว่าผมจะเจออิสราเอล เจอพวกฮอลแลนด์ เขาเป็นเหมือนกันหมดครับ เขาหา solution การแก้ไขปัญหา แต่คนไทยครับ ไม่ว่าจะเจอเจ้านายคนไหน ใครทำ ใครทำ แต่ไม่เคยหาวิธีแก้ปัญหา หาคนผิด เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยคนไทยผมต้องตอบโจทย์ให้ดีนะครับ เขาไม่ได้อยากหาวิธีแก้ปัญหาเท่าไหร่หรอกเขาอยากรู้ว่าใครผิด
อืม